คือพี่อยากจะย้อนรอยนิดนึง คือคนดูเขาก็เอ็นดู เอ็นดูไหมทุกคนเอ็นดูไหม เอ็นดูไหม เขาเอ็นดูกันแล้วออกไป
ไปหนูทำเพื่อแม่สักครั้ง ไปหนูทำเพื่อแม่ถือว่าทำเพื่อแม่ลูก
ทำเพื่อแม่ได้ไหม
ใครว่าหนู
ทำเพื่อพี่วีทำเพื่อพี่สิงห์ได้ไหม ทำเพื่อ FC ทุกคนได้ไหม
ทำเพื่อ FC ทำ
อันนี้คือจะให้ทำอะไรครับเนี่ย
จะให้ สับ <laughs> จะให้อะไรจะให้อะไร
ให้นุกหอมแก้มปายหนึ่งครั้ง
อุ้ยไม่ได้ให้ปลายหอมแก้มได้ไหม
ให้ปายหอมแก้มนุก
ไม่เอานุกไอ้นุกมันธรรมดาไป
เอาเหรอ
คือ
เพราะว่าเหมือนมันอยากหอมตลอดอยู่แล้ว
อย่าบอกว่าจะให้กลับกัน ตอนนั้นนุกหอมไปตอนนี้จะให้ปายหอมนุกงั้นหรือ
ใช่ ใช่ใช่เลยใช่
โอ้โห ไป มันถึงขนาดนี้แล้วแหละ
เอางี้ดีกว่า
อะ
ผม เอาตรงนะ
นุกมันดูดีด้าไปไง
นุกนี่พูดได้ว่าออกงานกับปายมาก็สักพักแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้ยิ่งอยู่กับปายมากสักเท่าไหร่นุกก็ยิ่งจะให้เกียรติปายมาก
พี่แอบข้างหลังดีกว่า
มากมากขึ้นเรื่อยๆใช่ ถ้าเป็นการหอมแก้ม เดี๋ยวให้ปายเป็นฝ่ายหอมดีกว่าแต่ว่าจะเป็นการหอมมือนุกดีกว่าโอเคไหม
โอเคได้
เพราะว่าถึงแม้
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่นุกให้เกียรติปายมากเลยนะปัจจุบันนี้โอ้โห
เพราะว่า
ให้เกียรติพี่สิงห์เป็นคนนับเลย
เรายังไม่ได้ไปสู่ขอตามประเพณีลูก
ใช่
นะ ก็เราจะแรงไม่ได้แต่จริงอ่ะก็แอบลอยกันหลายที่อยู่พี่ก็เห็น
พูดไป
พี่ไม่อยากจะพูด
ครับ
เดี๋ยวแม่เบนเขาฟังอยู่
อ่ะ
เรียบร้อย
ให้เกียรติพี่สิงห์เป็นคนนับเขาดาว
โอเค
โอเค
นับ
อ่ะทุกคน FC มือถือจับมาที่นุกปายครับผม5 4 3 2จุ๊บเบาๆสักหนึ่งฟอดครับปลาย
เอาเบาๆเอาเบาๆลูกแบบ
ครับ
slow slow ลูก แบบ slow
โอ้โห เอ้ยไม่ทันอ่ะค้างไว้สัก2 วิลูก
เอาค้างไว้สัก 2วิ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ตอนนั้นเราค้างไว้ไปตอนนั้น
5
ตอนเราค้างลูก
เราค้างไว้
ให้เขาจับภาพนิดนึงครับ
เราไม่
อันนี้หนึ่งนิดนึง
ได้ค้างไว้ตอนนั้นผมดึงคอเขามาค้างไว้เฉยๆ
เอาเหรอ
อีกรอบหนึ่งนะ 5
เอาหนึ่งเอารอบสองแล้วนะ
4 3 2 หอมเบาๆสักหนึ่งฟอดครับผม
สอง แทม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 
โอ้
โอเคครับ
โอเคโอเค
ปรบมือให้นกกับปลาอีกหนึ่งรอบนะ
สุดยอดมาก อะไรเป็นไรเป็นไร
คิสเบาๆอ่ะไป
เป็นไรเนี่ย
ถ้าเราจะเอามาแบบนี้มันน่าเกลียดใช่ไหมเราก็ปั๊บ
อ๋อ
โอ
แหม้
ย
มันช่างท่าทางช่าง